สวัสดีครับพี่น้องชาวมหาจุฬาทุกท่าน ในโอกาสที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีโอกาส ครบ 134 ปี ในปีนี้ ผมในฐานะศิษย์เก่า ก็ขอได้รับเกียรติให้มาแสดงความรู้สึก และก็มุมมองที่มีต่อมหาวิทยาลัย แม่ของผม ซึ่งผมก็ดีใจมากครับ มุมมองของผม ที่เห็นในวันนี้ ในอดีตนั้น ผมต้องยอมรับว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยที่ ด้อยทุกด้าน ก็คือในด้าน งบประมาณ ก็น้อย ในด้านสถานะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีกฎหมายรับรอง ที่สูงส่งก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา แล้วก็ นิสิตที่เข้าไปเรียน ก็เป็นพระสงฆ์สามเณร ทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ ท่ามกลางจุดด้อยทั้งหลาย ผมเองก็ไปอยู่ในยุคนั้นนะครับ แต่ในยุคที่มหาวิทยาลัย มีจุดด้อยหลายอย่าง แล้วก็มีจุดเด่นอยู่เพียงอย่างเดียวก็คือเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยพุทธศาสนา แล้วก็มีนิสิต เป็นพระภิกษุสามเณร ซึ่ง ในโอกาสตอนนั้นเนี่ย ต้องยอมรับว่า ในขณะที่เรียนอยู่ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าตอนนี้พอออกมาแล้วเนี่ยมองย้อนหลังกลับไปเนี่ย ใจหายมาก นะครับ เพราะว่าถ้าเอาสถานะของมหาวิทยาลัย ข้างนอกที่รัฐบาลจัดตั้งมาจับเนี่ย นอกจากอาคารเรียน แล้ว ครูบาอาจารย์ที่มีศักยภาพแล้ว ความอย่างอื่นในมหาวิทยาลัยเนี่ย จะเรียกว่าสถานะเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยคงยาก โดยเฉพาะตัวชี้ขาด ก็คือห้องสมุด ซึ่งเรามีห้องสมุดเหมือนกันครับแต่ว่าห้องสมุดนั้น ประโยชน์การใช้สอยมีได้ไม่มาก เป็นหอศาลาหลังเล็กๆนะครับ แต่สิ่งนั้นนะฮะผมก็ประหลาดใจว่า ในความขาดแคลน ทางวิชาอุปกรณ์ทางวิชาการเนี่ย แต่ว่า ทำไมบุคลากรที่จบจากมหาจุฬารุ่นเก่าๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่นอาจารย์จำนงทองประเสริฐมา ถึงรุ่นครูบาอาจารย์ก่อนผมเนี่ย จึงมีศักยภาพ สามารถจบแล้วก็สามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้ เรียนจบต่างประเทศกลับมาแล้ว ก็สามารถทำงานได้ เมื่ออยู่ต่อไปก็บริหารงานคณะสงฆ์ แล้วก็ลาสิกขาไปก็สามารถไปทำงานราชการ แล้วก็ประสบความสำเร็จ หรือว่าบางท่านลาสิกขาไปแล้วก็ไป ทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ ซึ่งศักยภาพทั้งหมดเนี่ยผมก็มองดูแล้วเอ๊ะมาได้ยังไง แต่ว่าคำตอบอันหนึ่งที่ผมได้ ก็คือว่า นักเรียนในสมัยนั้นซึ่งมีทั้ง นิสิตในสมัยนั้นครับมีทั้งพระและสามเณรเนี่ย ผมว่า มีข้อดีได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เราอยู่วัด เรามีวัดเป็นที่บ่มเพาะ เรามีวัดเป็นชุมชน เป็นสังคมที่ให้ความอบอุ่น นั่นก็หมายความว่า เราทุกนิสิตทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณร เรามีสังคมที่แยกอยู่ต่างหากไปจากสังคมฆราวาสคือสังคมพระ ก็คือสังคมวัด ซึ่งเป็นสังคมที่ต้องยอมรับว่า จะเป็นตัวบ่มเพาะ ลักษณะนิสัยต่างๆมากมาย เช่นลักษณะนิสัยของการต่อสู้อดทน เรื่องนี้ก็จะเห็นว่า คนที่พระเณร ที่มาเรียนมหาจุฬานั้น นิสัยของความต่อสู้อดทนและความใฝ่รู้เนี่ยมีความเป็นเลิศ ถ้าเราไปดูมหาวิทยาลัยข้างนอก นิสิตอันเด็กที่เข้าเรียนคนหนุ่มคนสาวที่เข้าไปเรียนนั้นเขามีความพร้อมทางครอบครัว ทาง พ่อแม่พี่น้องญาติที่ให้กำลังใจให้คำชี้แนะ แต่ว่าพระเณรที่เป็นนิสิตมหาจุฬานั้น มีบ้าง ที่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะ แต่ว่าตัวนิสัย ที่ผมเห็นแล้วส่วนมาก จะขวนขวาย ดิ้นรน มาด้วยตัวเอง จากการที่ได้ยินคำบอกเล่า ของคนนั้นคนนี้บ้างของรุ่นพี่บ้าง นะครับ นิสัยเนี้ย เป็นนิสัยอันหนึ่งที่คนที่อยู่วัดอย่างพวกเรา นะ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพที่เป็นพระเป็นเณรเนี่ย ได้นิสัยตัวนี้มาเป็นนิสัยของการต่อสู้ แล้วก็การมาอยู่วัดเนี่ย มันไม่ได้เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่ มาอยู่กับสังคมกับชุมชนที่ต่างกันมานะครับแล้วก็มีเจ้าวาดมีพระอุปัชฌาย์ มีอาจารย์เป็นผู้ให้ความอบอุ่นให้คำแนะนำให้พี่เลี้ยงให้ความเป็นพี่เลี้ยงแต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ไม่มีความอบอุ่น เหมือนอย่างที่อยู่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่ ตัวนี้ก็เป็นการบ่มเพาะลักษณะนิสัยของความเข้มแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือการพึ่งตนเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงสรุปนะครับว่า พระนิสิต มหาจุฬา พระทั้งพระทั้งสามเณรที่มาเรียนมหาจุฬาเนี่ย มาสามารถบ่มเพาะตัวเองในมหาวิทยาลัยที่มีแต่ความขาดแคลนในยุคนั้นเนี่ย ได้เนี่ยก็เพราะอาศัยสังคมวัด ที่เป็นต้นสังกัดเป็นตัวอุ้มชู นะครับเป็นตัวเกื้อหนุน เพราะฉะนั้นนี่คือความรู้สึกที่ทำให้ผมตอบคำถามได้ว่า แม้เราจะมาเรียนมหาจุฬาอยู่ท่ามกลางความขาดแคลนต่างๆเนี่ย แต่ คนเก่งๆแต่ว่าก็สามารถพัฒนาตนเองขึ้นมาได้ นะครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จในแต่ระดับชั้นขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยหายสงสัย หลังจากที่ผ่านพ้น ในยุคของความเป็นมหาวิทยาลัยเถื่อน เป็นมหาวิทยาลัยที่มีงบประมาณน้อยไปแล้ว มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ก้าวเข้าสู่ยุคของความเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ที่สมบูรณ์แบบ โดยมีพระราชบัญญัติรองรับสถานะ เพราะฉะนั้นจากนั้นมามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ถือว่า สมบูรณ์ทุกประการในด้านกฎหมาย แล้วก็จากนั้นก็ทำให้มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเติบโตอย่างรวดเร็ว อย่างไม่น่าเชื่อ ภายในช่วงเวลาแค่10 กว่าปี มหาวิทยาลัย ที่ดูเหมือนจะเป็นน้องใหม่ ในด้านพระราชบัญญัตินี้ ก็ ทะยานเติบโต สามารถผงาดในเวทีไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศเท่านั้น สามารถ เติบโตในเวทีโลกได้ แล้วก็บุคลากรที่ช่วยทำให้มหาวิทยาลัย ผงาดขึ้นไปได้ขนาดนั้นเนี่ย ผมศึกษาดูแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยไม่ใช่บุคลากรที่มาจาก มหาวิทยาลัยที่ไหน แต่เป็นมาบุคลากรที่ไปจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย ได้บ่มเพาะสร้างคน ไว้ พร้อม ในการที่จะ เติบโต จากระบบต่างๆที่ผ่านมานั้นแสดงว่า มหาจุฬาได้ก้าว ระบบเข้าสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยทันสมัยและเตรียมพร้อมเนี่ยมานานแล้ว นะครับเพียงแต่ว่า ซึ่งเท่ากับเป็นต้นไม้ที่บ่มเพาะ ดูดซับอาหาร ไว้ให้กับตัวเองนั้น พร้อมแล้ว เพียงแต่ว่ารอกระถาง ใบใหม่ ที่จะมาทำให้ กิ่งก้านที่รากของมหาจุฬาเติบโต แล้วก็แตกที่กิ่งก้านสาขาออกไปได้ ซึ่งก็คือกฎหมายรองรับนั่นเอง แต่วันนี้ต้องยอมรับว่า มหาจุฬาพร้อมทุกด้านแล้ว ในแง่ของกฎหมาย และการดำเนินตามกฎหมายและก็บุคลากร การจัดสรรตำแหน่ง ทางวิชาการ แล้วก็ ทุกอย่าง มหาวิทยาลัยมีครบเหมือนกับที่อื่น ถามว่าแล้วน่าเป็นห่วงอะไรไหม ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมาก ในแง่ที่กล่าวมา แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าความลุ่มลึก ในทางพุทธศาสนา ในด้านคัมภีร์ อาจจะถูกประยุกต์ มากเกินไปหรือเปล่า นะครับหรือว่าไม่ถูกประยุกต์มากแต่ว่าความสนใจ ของการศึกษานั้น จะมุ่งไปที่ การศึกษาศาสตร์ในเชิงประยุกต์ ขึ้นไปมากเกินไปหรือเปล่าจนกระทั่งขาดความลุ่มลึก ในด้านวิชาที่ควรจะเป็นก็คือเนื้อหาในทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะความลุ่มลึกในพระไตรปิฎกในด้านคัมภีร์พุทธศาสนา ซึ่งตรงนี้ ที่เป็นห่วงนี่ไม่ใช่อะไร ที่เป็นห่วงก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย ที่คนทั้งหลายเข้ามาศึกษาเนี่ย ผมได้ พูดคุย ก็จะพบว่าทุกคนมาเนี่ยต้องการจะรู้พระพุทธศาสนา นะครับ แต่แล้วก็จำนวนมากต้องการรู้อย่างลุ่มลึก ที่สามารถที่จะไปใช้ในการดำเนินชีวิตและเป็นที่พึ่งของสังคมได้ แต่ว่า มหาจุฬาของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะ สนองความต้องการส่วนนั้นได้หรือไม่ เรามุ่งเพียงแค่ว่าให้จบ แล้วก็แต่ใช้ ธรรมะในเชิงประยุกต์มากเกินไปจนกระทั่ง เข้าไม่ถึงเนื้อหาสาระจริงๆหรือเปล่าตอนนี้ผมขอฝากไว้เท่านั้นเองครับ ก็ไม่มีความเป็นห่วงอะไรมาก แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงบ้างนะว่ามหาวิทยาลัยที่อยู่ในที่ใหม่เนี่ย เรียกว่า จะห่างไกลชุมชนจากวัดไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะสมัยตัดออกนะตรงนี้นะสุดท้ายนี้ครับ สุดท้ายนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ผมเองในฐานะเป็นศิษย์เก่าเนี่ย แต่ถ้ามองกลับมาแล้ว ผมเอง ยอมรับว่าที่ไปเติบโตได้ทุกวันนี้ ในสายงานไทยไปทำงานต่างๆเนี่ย ผมได้พื้นฐานทั้งหมดมาจากวัดจริงๆนะผมเรียนป.4 ก็เรียนโรงเรียนวัด พอจบป.4 ก็บวชเณร ตอนอายุ10 ขวบ ก็เริ่มต้นเรียนนักธรรมบาลีก็ที่วัด พอ จบเรียนธรรม9ประโยคแล้ว ก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยศาสนาก็คือมหาจุฬาก็ตั้งอยู่ในวัดอีก เพราะฉะนั้นความรู้ทั้งหมดของผมที่ได้มา ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นรากฐานสำคัญจริงๆในการที่จะไป ศึกษาต่อที่อื่นแล้วก็ทำงานเนี่ยมาจากวัดทั้งสิ้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้น มหาจุฬาผมได้จบเปรียญธรรม9ประโยคแล้วมาศึกษา จบการศึกษาจากทางคณะสงฆ์มา มาเรียนมหาจุฬามหาจุฬาเท่ากับมา ต่อปีกต่อหางให้ผม นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับศาสตร์สมัยใหม่ นะครับแล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมดีใจคือผมได้ก็เรียนรู้ในทางพุทธศาสนามาพอสมควร แล้วก็มาเชื่อมโยงกับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย ก็เลยทำให้เกิดความ ลึกซึ้งคือมาว่าเกิดความภูมิใจ ว่าเราสามารถเชื่อมโยงพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย เข้ากันได้โดยที่คำสอนทางพุทธศาสนาไม่เสียไป ทางนี้ก็ต้องขอบคุณมหาจุฬาที่ให้ความรู้ ที่เป็นสากล ที่เรียกว่าเป็นวิชาชั้นสูง ของรัชกาลรัชกาลที่5เนี่ยคือวิชาการสมัยใหม่ทางโลกเนี่ย ให้กับผม นะแล้วก็ไป สัมพันธ์กับวิชาทางพุทธศาสนาที่ผมได้ศึกษามาเนี่ย แล้วก็ ทำให้การแสดงออกเนี่ย เราไม่ทิ้ง ศาสนา และขณะเดียวกัน เราก็ไม่ใช่ จะพูดแต่ศาสนาอย่างเดียวจนกระทั่งเชื่อมโยงกับความรู้ทางโลกไม่ติดนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำได้ในระดับหนึ่งที่ พอสนองประโยชน์ให้กับสังคมได้ ก็เป็นความภูมิใจอยู่ แต่ความภูมิใจทั้งหมดนี้ต้องขอยอมรับว่า <coughs> ได้มาจากสถาบันพุทธศาสนา และโดยเฉพาะมหาจุฬาที่ช่วยต่อปีกต่อหาง จนกระทั่งไทยชีวิตได้เป็นอย่างทุกวันนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ <coughs> แต่สถาบันมหาจุฬาสถาบันของผม กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ทุกท่านแล้วก็กราบขอบพระคุณ คณะผู้บริหารยุคปัจจุบันที่สานต่อเจตนารมณ์ของ บูรพาจารย์ จนกระทั่งมหาจุฬายิ่งใหญ่ แล้วก็จะยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตครับสวัสดีครับ